ว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรก การที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้า ว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอ ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกับคณะของเปสการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะตายวันนี้ไว้เสมอ หลังจากนั้นก็สร้างความดี คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่าน ต่อไปก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมาก แต่ว่าจงอย่าปล่อยอารมณ์ใจให้ตกในด้านของความต่ำต้องดึงใจไว้ในด้านของความดี นั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญา การฝึกสมาธิจิตบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ขอน้อมนำเอาพุทธานุสติกรรมฐานขึ้นมาก่อน เพื่อการฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจ ให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ ถ้าจะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทำด้วยกระดาษก็ดี แล้วก็ทำด้วยฟางเลือกสั่งก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีหล่อด้วยโลหะก็ดี จิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรแก่การไหว้พระคุณมาก เกรงว่าเขาจะติฉินนินทา เพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมทั้ง8ประการ คือยังติดอยู่ ในลาภ แล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาภลาภเสื่อมไป ติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศ ยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำสรรเสริญ พอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ ธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนัก ถ้าสังคมนั้นเข้ามายกมือไหว้เราก็ไม่ไหว้ก็ได้ แต่ใจพร้อมยอมรับนับถือด้วยความเคารพจริงด้วยจริงความจริงใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่ เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ ในตอนที่7ได้มาพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิ ให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี้จงอย่าให้เครียดบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้องเชื่อองค์สมเด็จพระทศพลคือพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าย่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีก คำว่ากามสุขานิการนุโยค ท่านแปลว่าย่อหย่อน แต่ความจริงกามะแปลว่าความใคร่ เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <coughs> อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีก ต้องทำใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุข ถ้าความสุขมันหมดไปมีแต่ความหวั่นไหวมีแต่ความฟุ้งซ่าน แล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราว ทำเอาแก่กันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืน แต่ใครก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับ ได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่7ว่าถ้าขี้เกียจ ทำน้อยๆแต่ได้ผลมากนี่เอา ก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่ง ที่บรรดาท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านที่สอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆ